นี่ครับบรรยากาศด้านหน้าของสวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมนะครับ บรรยากาศด้านหน้ายังขนาดนี้เดี๋ยวดูด้านหลังบรรยากาศจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโอ้ตรงนี้ เป็น กิ่งพันธุ์ของเอกวาดอร์นะครับที่อยู่ในตะกร้านี้เต็มไปหมดเลย
ครับนี่ครับบรรยากาศด้านหน้าของ บ้าน ไร่พ่อจอมนะครับ ที่ อยู่ด้านหลังนี้นะครับก็จะมี ชานที่ยื่นออกมานะครับสามารถที่จะนั่งดูชมวิว ชมสวนของ ไร่พ่อจอมได้เลยนะครับ จะเห็น แปลงปลูกนะครับแก้วมังกรที่ หลายพันเลยนะครับ โอ้ตรงนี้นะครับเป็นมุมที่สวยมากจะเห็นภูเขาที่อยู่ด้านหลังนั้นนะครับกับบรรยากาศที่สวยงามมาก ผมว่า ติดตามต่อไปนะครับสำหรับ หน้าหนาวในช่วงหน้าหนาวนะผมจะมาถ่ายทำความสวยงามกับบรรยากาศที่ สวยๆนะครับที่ สวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วช่วงหน้าหนาวก็เห็นว่า แก้วมังกรนะครับที่เป็นพันธุ์เอกวาดอร์นะครับจะ ออกลูก เป็นผลออกมานะครับ แล้วเราก็จะมาตามดูกันนะครับว่าผลของเอกวาดอร์ออกมานั้นจะเป็นลูกลักษณะอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมก็จะได้ ทำ รีวิวเกี่ยวกับ รสชาติของ พันธุ์เอกวาดอร์นี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงส่วนเนื้อในนั้นจะหวานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ติดตามชมนะครับนะครับบรรยากาศ ของ สวนแก้วมังกร ไร่พ่อจอมนะครับกับบรรยากาศบ้าน พักของ ไร่พ่อจอมนะครับกับบรรยากาศบริเวณด้านนอก ที่เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มีระเบียงที่นั่งถ่ายภาพ ถ่ายรูปนะครับในตอนเย็นๆหรือว่าในตอนเช้า หน้าหนาวอากาศ ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม ต่อเนื่องนะครับสำหรับในช่วงหน้าหนาวผมอยากจะให้บริเวณนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางด้าน การเกษตรอีกที่หนึ่งนะครับ กับบรรยากาศภูเขาที่สวยงามอาจจะเป็นไปได้ขนาดไหนก็ท่านผู้ชมติดตามต่อไปนะครับ ผมว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอภูเรือจังหวัดเลย ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมให้ความสนใจมาท่องเที่ยวในลักษณะนี้นะครับนี่ครับบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังที่เป็นภูเขานั้นกับที่สูงที่ปลูกแก้วมังกรลาดลงไปนะครับสวยงามมากขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ